หากคุณกำลังมองหาสินเชื่อเงินด่วนถูกกฎหมาย ลองดูตัวนี้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทั้งเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าจำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ
สวัสดีครับพบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับพบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินและก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับวันนี้มีสินเชื่อมารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันอย่างเช่นเคยนะครับจะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ
คุณจะรู้ได้ไงว่าสินเชื่อตัวนี้ถูกกฎหมาย คุณสมบัติของสินเชื่อเงินด่วนที่ถูกกฎหมาย สินเชื่อที่ถูกกฎหมายควรมีคุณลักษณะดังนี้ จดทะเบียนและได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท หรืออยู่ภายใต้การกำกับดูแลตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่น สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมชัดเจน แจ้งก่อนให้ผู้กู้เข้าใจได้ ไม่ใช่อัตราที่เกินจริง หรือซ่อนเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรม มีช่องทางติดต่อที่ชัดเจน เช่นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่บริษัทเว็บไซต์จริง และมีรีวิวจากผู้ใช้จริง ไม่ใช่เงินกู้นอกระบบที่มักมีอัตราดอกเบี้ยสูงมาก บังคับจ่ายรายวัน หรือไม่มีใบอนุญาตอย่างชัดเจน สิ่งที่ควรตรวจสอบและหลีกเลี่ยง อย่าเชื่อโฆษณาที่ว่ากู้ได้โดยไม่ต้องมีเอกสาร หรืออนุมัติภายใน ห้าถึงสิบ นาที โดยไม่ต้องตรวจเครดิต ถ้าดูเกินจริงอาจเป็นนอกระบบ ตรวจสอบว่าอัตราดอกเบี้ยไม่เกินขอบเขตที่กฎหมายอนุญาต ตัวอย่างบทความระบุว่าดอกเบี้ยสูงสุดของสินเชื่อรายย่อยเพื่อการอุปโภคบริโภคอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี หากมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมก่อนอนุญาตหรือต้องโอนค่าล่วงหน้า นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจไม่ถูกกฎหมาย สินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้ก็คือสินเชื่อชัยโยแคปิตอล สินเชื่อชัยโยแคปิตอลมีทั้งมีหลักประกันและก็ไม่มีหลักประกัน สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันมีดังต่อไปนี้นะครับ สินเชื่อสวัสดิการพนักงาน สินเชื่อบริการเบิกเงินเดือนล่วงหน้า สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อผ่อนค่าเบี้ยประกันรถยนต์ แต่วันนี้จะมารีวิวสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ รายละเอียดในการให้บริการของเขานะครับ สินเชื่อที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือต้องการนำไปใช้ในยามฉุกเฉินสำหรับคนที่ต้องการกู้เงินระยะสั้นบริษัทชัยโยแคปิตอลได้ให้บริการสินเชื่อเพื่อการประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับ ซึ่งดำเนินการตามใบอนุญาตที่ได้รับจากธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนทางด้านคุณสมบัติของผู้กู้นะครับ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี นับจากวันที่สมัครนะครับ อายุการทำงานมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานเงินเดือนนะครับ ส่วนทางด้านเอกสารที่จะต้องเตรียมหลักๆ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ เอกสารแสดงรายได้ เช่น สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาธนาคารแบงค์นะครับ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อได้ที่ฝ่ายสินเชื่อนะครับ โทร ศู ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ นะครับหรือผ่านช่องทาง ไลน์ โดยจะมี ไอ ดี ไลน์ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับและเตือนภัยอีกอย่างนะครับป้องกันมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเป็นบริษัทไม่มีนโยบายให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคลในทุกกรณีนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับขอให้เพื่อนผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับใช้สตังค์อย่างมีสตินะครับไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับเพราะว่าจะเป็นหนี้และภาระเพิ่มขึ้นได้นะครับและก็ระวังพวกมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ